ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาทำแนวใหม่พี่น้อง <laughs> เผาถ่านพี่น้อง เผาเป็นครั้งแรกพี่น้อง ที่ทำไอ้ ปูนซีเมนต์ ลองดูพี่น้องจะคือบ่คือดอก ผมจะเก็บน้ำส้มควันไม้เอาไว้ ฉีดข้าวพี่น้อง เดี๋ยวมารอชมตอนที่ผมใส่ไม้เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไม้เสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอ ดูจุดพี่น้อง <laughs> ไม้มะม่วงพี่น้อง เฮ้ยเหลืออีกต้นหนึ่งบักใหญ่นะ อยู่ใกล้บ้านเกินไปพี่น้อง มันจะล้มทับบ้าน ทำธุรกิจมืดพี่น้อง <laughs> จะเอาน้ำส้มควันไม้พี่น้อง จากว่าคือบ่คือแล้วอันนี้ยังไม่เอาหรอกพี่น้องลอง เผาเทศดูก่อน มันจะคือหรือบ่คือเลยพี่น้อง ยังไม่ติดพี่น้องไม้เปียก เดี๋ยวผมจะรอให้มัน ไม้มันแห้งกว่านี้ก่อนพี่น้องให้ระบายความชื้นออกมาก่อน ผมใส่ไม้ท่อนใหญ่เยอะเลยพี่น้อง จักว่ากี่ชั่วโมงจะติดดอก เดี๋ยวมาดูตอนที่มันติดแล้วพี่น้อง ครับ นี่ก็ใช้เวลาไปยี่สิบนาทีพี่น้อง ผมก็ยกฝาใส่เข้าไป <laughs> จักว่าจักว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วพี่น้อง มั่วเอากันแล้วกัน <laughs> ใครมีคำแนะนำดีๆก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เผาเตาแบบนี้ ปกติผมจะฝังดินเลยแล้วขุดดินถมไปเลย อันนี้ผมต้องการใน น้ำส้มควันไม้พี่น้อง ก็เลยต้องทำขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตัดต้นมะม่วงหลายต้นเลยพี่น้อง ตัดกิ่งมัน นี่พี่น้อง ผมก็เลยเอา บอกมากันกันไว้เพื่อให้มันดูดอากาศเข้าไป ผมดูเข้ามาพี่น้อง ดูจาก YouTube นั่นแหละ <laughs> แต่ของเราไม่รู้จะเป็นยังไงจะเป็นทานหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ก็มาดู การเผาถ่านพี่น้อง <laughs> ทุกวันที่สามแล้วพี่น้อง วันแรกไม่ติดพี่น้องดับ นี่วันที่สามเช้าวันที่สามผมอุดรูแล้วพี่น้อง อุดเมื่อกี้นี่ ไอ้ นั่นเต็มเลยพี่น้อง ไฟมันแดงโลกเต็มเตาเนาะ รู้มาจากทางนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นขี้เถ้าหมดหรือเปล่าไม่รู้ สามวัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่ ผมเปิดเตาพี่น้อง เปิดเตาก็นู่นแหละพรุ่งนี้แหละพี่น้อง เช้าวันที่สี่ เดี๋ยวเรามาดู ตอนเปิดเตาเลยครับ ครับก็มาเจอกัน วันที่ห้าแล้วพี่น้องวันนี้ <laughs> สงสัยดับแล้วพี่น้องมันเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูถ่านกันพี่น้อง อันนี้มันทำใหม่นะพี่น้องนี่ แต่อันนี้มันเล็กไปมันไม่ติด ต้องไปซื้อมาใหม่พี่น้อง เจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาลุ้นถ่านกันเลยพี่น้อง เอาฝาออกก่อน เป็นขี้เถ้าหมดพี่น้อง เหลือน้อยเดียว เนี่ยมาดูตอนผมเอาออกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ฟืนเต็มเตาพี่น้อง ได้มาจึงเดียว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะลองใหม่พี่น้อง สงสัยอุดอันนั้นช้าเกินไปพี่น้อง อุดไอ้ ปากท่อกับอุด รูนี้พี่น้อง เมื่อข้าแต่นอนพี่น้อง อุดที่เดียวตอนเช้าเนาะเช้าวันที่สาม มันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บน้ำส้มควันไม้เลยพี่น้อง ผมเอาไม้ไผ่มาแล้ว ลองดูเอามันทุกแนวเลยพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เป็นเท่าหมดเลยพี่น้อง ได้เหลืออยู่ประมาณกระสอบหนึ่ง สอบปุ๋ย